เริ่มมาจากธุรกิจครอบครัวเล็กๆ ก็คือจะเป็นการขายหัววิดีโอที่สมัยก่อนคือต้องมีเครื่องเล่นวิดีโอที่บ้าน เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยแล้วนอกจากวิดีโอหัววิดีโอแล้วเนี่ยมันไปต่อได้ยังไงบ้าง มันสามารถทำให้ทุกคนที่อยู่ในครอบครัว มีความสุขด้วยกันได้มานั่งดูทีวีทำกิจกรรมร่วมกันในยามว่างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอดีจริงๆแล้วคุณธีรพันธ์คุณเกียงเองเนี่ยก็คือเป็นคนจุดประกายในการทำธุรกิจอันนี้ขึ้นมา ก็คือเริ่มจากธุรกิจเล็กๆ คือซื้อมาขายไปเล็กๆ อะไรประมาณแบบนี้ค่ะ
ผมก็เริ่มต้นจากการที่ ไปสิงคโปร์ ไปซื้อหัววิดีโอมาขาย หลังจากนั้นเนี่ยก็ขายวิดีโอไปสักพักหนึ่งก็เลย มาคิดถึงว่า เรามาขายเครื่อง เปิดร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าดีกว่า แล้วธุรกิจก็น่า จะอยู่ได้นาน
แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของตุ๊กตาก็จะเป็นในส่วนของเรื่อง ดูการดูแลสุขภาพการออกกำลังกาย สิ่งเดียวเลยที่ผู้หญิงคืออย่าหยุดทำคือการอย่าหยุดสวยนะคะ สีสันการเติมเต็มในการทำเส้นผมตั้งแต่หัวจดเท้าอะไรเนี้ยมันก็จะเป็นสิ่งทำให้เรารู้สึกว่า มีกำลังในการทำงานตื่นขึ้นมาฉันอยากสวยวันนี้ฉันอยากแต่งตัวสวยๆฉันอยากไปทำงานด้วยความรู้สึกมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองตื่นขึ้นมาเฮ้ยตื่นขึ้นมาเจอกับความสุขความสวยงาม
แรงบันดาลใจก็คือออกกำลังกายสม่ำเสมอ วันหนึ่งก็เดินประมาณ 7-8 กิโล แล้วก็วิ่งต่ออีก 2-3 กิโล อาทิตย์หนึ่งก็ทำอยู่ประมาณ อย่างน้อย 4 วัน ที่ผ่านมาผมแทบ ไม่เคยป่วยเลย ป่วยไข้พวกนี้ไม่มี เราก็ครอบครัว ก็จะ อบอุ่นภรรยาเขาก็จะสัมผัสได้
สำหรับตุ๊กตาเองก็จะเป็นในส่วนของปกติเป็นคนทำสีผมค่อนข้างบ่อยอยู่แล้ว ได้มาเจอกับทางผลิตภัณฑ์ตัวนี้เอง ก็ตอบโจทย์ตัวเอง เพราะว่ารู้สึกว่ากล้าในการทำสีมากขึ้น เพราะว่าหนึ่งไม่มีกลิ่นฉุนสองปกติเราจะเป็นคนที่แบบแพ้ง่ายมาก จะเป็นแบบคันๆเลยอย่างเงี้ยแต่ใช้ตัวนี้แล้วเนี่ย ไม่มีอาการที่เคยเป็นมาก่อนเลย และผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีจริงๆ คือความหอม แล้วความนุ่มแล้วผมสลวยมากเลยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจว่าจะตัดผม แต่เผอิญไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก่อนงั้นลองไว้ผมยาวอีกสักรอบหนึ่งดูว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์เราจริงๆนะคะ และที่สำคัญคุณสามีชอบให้คอเคลียร์ ไม่ชอบให้ไว้ผมสั้น
หลังจากทำ ผมไป ก็ถูกใจนะครับ ผมขาวหายหมดเลย ตอนนี้มีแต่ผมดำ
ชอบไหม
<laughs> ชอบครับ
ดูหนุ่มขึ้นเลยค่ะ ลักษณะคือเป็นเฉดสีเลยค่ะ มี7เฉดสีเลย จริงๆแล้วการทำสีผมเนี่ยมันจะทำให้เสริมบุคลิกเราไม่ว่าจะเป็นสีอ่อนสีเข้มมันมีส่วนมากๆ แต่ตั้งใจเลยว่าหลังจากทำเส้นอันนี้รอบนี้ไปแล้วนะคะ รอบหน้าเจอกันใหม่แน่นอนค่ะ อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยเราไม่เคยเจอสถาบันไหนเลยนะคะ ที่มีอาจารย์มา take care เราดีขนาดนี้ เริ่มจากการไล่เฉดสีผม การดูเส้นผมของเราว่าเราควรจะเหมาะสมกับ สีเฉดไหน แล้วก็ดูบุคลิกหน้าตาเรา ว่าเราผิวพรรณหน้าตาคือเหมาะกับทรงนี้เฉดนี้เฉดสีนี้เลย อย่างวันนี้ค่ะ อซ้อมากเลยค่ะ ชอบ รอบหน้าไปใหม่แน่นอนค่ะ <laughs>